เราฉีดวัคซีนไปแล้วทำไมตัวโรคเองนะครับมันยังแสดงอาการอยู่เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับผมอะไรนาฟาร์มครับ คือตอนนี้นะครับผมได้ทำคลิปแล้วก็บอกหลายท่านว่าถ้าเกิดว่าเราจะป้องกันก็คือการทำวัคซีนนะแต่ทีเนี้ย มีบางท่านทำวัคซีนไปแล้วนะครับแล้วทำไมไอ้วัวตัวที่เราทำไปแล้วเนี่ยนะครับทำไมมันยังเกิดเหตุการณ์ที่ว่ายังมีตุ่มยังมีอาการของลัมปีสกินอยู่นะครับ ประเด็นที่หนึ่งที่จะมาพูดให้ฟังก็คือว่าถ้าในกรณีที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าไอ้ตัววัวของเราเองนะครับ มันนะครับ มันไม่มีภูมิคุ้มกันมากพอสิ่งที่มันจะตามมาก็คือว่าเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นจากหลังจากทำวัคซีนก็คือ เชื้อโรคที่มันแสดงอาการขึ้นมานะครับอย่าลืมว่าไอ้วัคซีนเนี่ยมันคือเชื้อโรคพอเราฉีดเข้าไปปุ๊บถ้าภูมิคุ้มกันของสัตว์หรือว่าตัวร่างกายของสัตว์เองนะครับ มันไม่แข็งแรงมากพอมันก็จะแสดงเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นมาก็คืออาจจะมีตุ่มขึ้นมาบ้างแต่มันไม่ขึ้นมาแบบเยอะนะมันก็ขึ้นมาแบบประปรายนะครับประเด็นที่สองนะครับที่มันเกิดขึ้นก็คือนอกจากเอฟเฟกต์แล้วนะครับสองก็คือ อ่าสมมติว่าบางคอกเนี่ยนะครับมันมีเชื้อโรคมีตัวที่เป็นอยู่แล้วท่านไปฉีดหรือว่าคอกนั้นอาจจะยังไม่มีตัวเป็นแต่ท่านไปฉีดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากเอฟเฟกต์จากวัคซีนแต่ในปกติแล้วในการฉีดวัคซีนเนี่ยครับรัศมีห้ากิโลหรือสิบกิโลเนี่ยนะเขาจะห้ามฉีด ห้ามฉีดในที่นี้หมายถึงว่าถ้ามีตัวที่เป็นแล้วในรัศมีห้าถึงสิบกิโลนะครับหรือสิบห้ากิโลก็แล้วแต่นะเขาจะห้ามทำวัคซีนโดยเด็ดขาดแต่ทีนี้ที่ผมเคยบอกว่าเอ้ยถ้าคุณข้อคุณยังไม่เป็นคุณก็ทำไปเลยนะครับก็ก็ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้ตัวเชื้อโรคที่มันเข้ามีอยู่แล้วนะครับมันเข้าไปเพิ่มเชื้อโรคเมื่อเพิ่มเชื้อโรคมันก็เพิ่มนะครับเพิ่มการแสดงออกให้เห็นได้ชัดเจน นะครับทีนี้ประเด็นที่สามก็คือหลังจากที่นะครับท่านทำวัคซีนไปแล้วนะครับมันยังเกิดอาการอยู่อีกจะเกิดภายในห้าวันสิบวันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมว่าวัคซีนที่เราฉีดเข้าไป มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะคุ้มครองปั๊บเลยนะมันคือกรมธรรม์ประกันภัยเด้ <laughs> มันว่ามันประกันภัยรถหรือว่าประกันภัยคนเนี่ยพอติจ่ายเงินปุ๊บอะไรประกันเลยนะครับทีนี้ ที่ผมกำลังจะพูดว่าก็คือว่าคือไอ้ตัวนะครับไอ้ตัววัคซีนเนี่ยนะครับมันก็จะมีระยะ ที่สัตว์เองมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้นะครับอย่างเช่นวัคซีนบางตัวอาจจะใช้เวลาสิบสี่วันยี่สิบเอ็ดวันหรือหนึ่งเดือนนี่ก็แล้วแต่วัคซีนแล้วแต่ชนิดแล้วแต่ยี่ห้อครับฉะนั้นมันจึงไม่แปลกว่าทำไมบางตัวถึงมีลักษณะอาการที่หลังจากฉีดวัคซีนมันเป็นอาการนี้แต่ไม่ต้องตกใจครับสำหรับวัคซีนลัมปีสกินที่เราฉีดไปส่วนมากอาการที่มันเกิดขึ้นผมจากที่ผม ลอยๆทำ <laughs> อาจจะทำมาหลายๆตัวแหละ ส่วนมากแล้วมันจะมีอาการอยู่ส่วนน้อยนะส่วนน้อยที่มีอาการเพียงแต่ว่าอาการตัวที่มันเป็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนัก มันก็จะมีบ้างประปรายนะที่เราทำวัคซีนแล้วให้ดีก็ควรที่จะกระตุ้นวัคซีนอีกรอบหนึ่งภายใน ยี่สิบเอ็ด วันถึง หนึ่ง เดือนนะครับเป็นระยะที่ควรกระตุ้นวัคซีนนะครับเพื่อให้สัตว์สร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างสมบูรณ์นะครับก็หลังจากที่เราทำแล้วสมบูรณ์ก็จะขึ้นอยู่กับยี่ห้อวัคซีนอีกด้วยว่าวัคซีนอย่างไอตัวตุรกีไอตัวสีฟ้าๆนะมันก็จะเขียนอยู่ข้างกล่องอยู่ว่าสามารถคุ้มครองได้หนึ่งปีนะครับคุ้มครองได้หนึ่งปีก็ปีต่อไปก็ต้องทำใหม่นะครับแต่ไอตัวอีกตัวอื่นผมยังไม่ได้อ่านฉลากดู <laughs> นะก็จะประมาณนี้แหละนะครับว่าเหตุผลว่าทำไมนะครับพอทำวัคซีนแล้วมันยังแสดงอาการตุ่มอยู่นะครับก็จะประมาณนี้ด้วยเหตุผลของเขานะครับฉะนั้นก็มันอาจจะมีบ้างเรื่องของเอฟเฟกต์ในการทำหลังจากวัคซีนนะครับก็เราก็ไม่ต้องตกใจแล้วมากเนาะสำหรับใครที่ทำวัคซีนแล้วมันมีอาการแสดงออกมาก็รักษาตามอาการครับมันอาการพอรักษาได้นะครับหลังจากที่ทำวัคซีนไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ